ランスリーゲントゥ泥沼スイング บ่อพักใจ
น้องปุ๊กกี้
ค่ะ
มีความใฝ่ฝันอยากเป็นนางแบบ
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ขาดไปอย่างเดียวคือความสูง
ครับผม
ในเมื่อเราต่อขาน้องเขาไม่ได้
ครับ
นะครับผมกินยาสูงก็คงไม่ทันแล้ว
ลำบากแล้วแหละ
ค่ะ
ก็สักครั้งหนึ่งในชีวิตให้เขาขึ้นไปอยู่ที่สูงก็แล้วกันขอเชิญชิงช้าครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
ค่ะ
กลัวความสูงไหม
กลัวค่ะก็เลยตัวเล็กค่ะ
กลัวความสูงนั่นไงกลัวความสูงก็เลยตัวเล็กแล้วเชิญน้องปุ๊กกี้นะครับมานั่งบนชิงช้านะครับผมถ่วงให้อยู่ตรงกลางเลยนะครับจะได้ชิงช้าจะได้ไม่เอียง นะครับแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเจ้าหน้าที่เข้ามารัดเพื่อความปลอดภัยนิดหนึ่งแล้วที่สำคัญอย่าให้ไมค์โดนน้ำถ้าเกิดช็อต แรง อาจตายได้ แต่เรามีคุณหมออยู่ เรียบร้อยแล้วขอเชิญชิงช้า ขึ้นครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมก็ได้ค่ะ
พร้อมก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นขอเชิญบ่อพักใจครับ
พร้อมก็ได้ค่ะ
น้องปุ๊กกี้จ๊ะ
ค่ะ
พร้อมหรือยังที่จะพิสูจน์ความรักที่มีต่อเสียงเพลง
พร้อมค่ะ
นี่เสียงชี้มั่นใจมากนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอร้องอย่าหยุดร้อง
ครับผม
ขอมอบเวทีนี้ให้กับน้องปุ๊กกี้พร้อมกับเพลงจะรักจะร้ายครับ
เชิญ
Killer Karaoke สตาร์
ฮู ฮาฮูฮาฮาฮาฮู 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 ฮาฮู ที่เรื่องราวที่ใครพูด มันไม่เหมือนที่คุณได้ยิน
เดี๋ยวตั้งสติตั้งสติหายใจสมาธิ นิ่ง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  เขาทำอะไรแล้ววะเขาไม่ได้ทำอะไรเราใช่ป่ะ
โอเคหนูโอเค
ลองแตะมันดูแตะเบาๆแตะเบาๆแล้ว
แต่อะไร
ปุ๊กกี้ปุ๊กกี้ครับ อยากดูนางแบบแบบปุ๊กกี้โพสท่ากับเขา ขอนิดนึง
โพสท่านะ5 4 3 2นี่ อ้าวขอเสียงปรบมือดังให้น้องปุ๊กกี้ครับ
รายการ Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง